การดูสุขภาพวัว เรามาดูตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาชมด้วยกัน ครับสวัสดีครับ ช่องของสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเกี่ยวกับการดูสุขภาพวัวนะครับ ว่าเราดูตรงไหนนะครับสังเกตตรงไหนนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราดูตรงที่ผิวหนังนะครับพี่น้อง หากว่าผิวหนัง นะครับ เป็นมันนะครับ อย่างนี้นะครับพี่น้องแสดงว่าวัวเขามีสุขภาพดีนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาชมด้วยกันนะครับใกล้ๆนี่แหละครับพี่น้อง หากว่าวัวเขามี ผิวหนังลักษณะนี้นะครับ ขนเขาจะเรียบแล้วก็เป็นมันก็แสดงว่า วัวเขามีสุขภาพดีนะครับ นี่แหละครับพี่น้องจึงนำเสนอให้พี่น้อง ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวัวบราหมันนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ วัวที่ มีสุขภาพดีนะครับ นี่แหละครับดูนะครับอันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับวัวในคอกนี้นะครับ ก็ล้วนแต่เป็น ผิวหนังก็เป็นมันนะครับ ผิวหนังเขาจะเรียบ เป็นสีแดงก็พี่น้องดูได้นะครับ เป็นมัน นี่แหละครับพี่น้อง เป็นการบ่งบอกถึง ลักษณะวัวที่เขากินอิ่ม แล้วก็สุขภาพดีนะครับให้พี่น้องดูได้นะครับ ก็เป็นวัวของสุดาฟาร์มนะครับผิวหนังเขาจะเรียบนะครับ หาว่าขนเขาตั้งขึ้นก็แสดงว่าวัวไม่สบายวัวเขาป่วย แต่ตรงนี้เป็น ตรงที่มันนูนเนิน นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผิวหนังของวัวสำคัญมากนะครับเป็นการบ่งบอกถึงสุขภาพของวัว นะครับเบื้องต้นพี่น้องก็สังเกตดู ตรงผิวหนังได้นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปเราค่อยสังเกตดู การกินอาหาร การ เป็นอยู่ของเขานะครับ เราสามารถสังเกตดูได้นะครับ แต่อันนี้ก็ เราดูเฉพาะผิวหนังนี้ก็เป็นการบ่งบอกถึงวัวที่มีสุขภาพสมบูรณ์ นะครับหาว่าผิวหนังเป็นมัน ลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ซึ่งวัวของเรานั้นนะครับเรา จะทำการถ่ายพยาธิทุกปีนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็ให้กินหญ้าหมัก ส่วนหนึ่งแล้วก็หญ้าสดอีกส่วนหนึ่งนะครับตอนค่ำ นะครับพี่น้องครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆ ก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ